สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนาะค่ะ นวลพารวยก็มาที่บ้านพ่อจ้ำค่ะ พอดีมานี่ก็มาพ้อแม่นีนั่งอยู่นี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแม่นีเลาฝันดี เดี๋ยวสิพาไปถามแนวทางแม่นีที่เลาฝันได้สุด แต่ว่าสองสามมื้อที่แล้วเลาก็ฝันได้สองตัวเดียวเด้อค่ะ แต่มาหาเลามื้อนี้มาถามว่าเลาฝันดีฝันว่าได้เนื้อว่าซั่นเอาไปฟังแม่นีพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่นีค่ะ
สวัสดีครับแม่นี่ครับ เป็นจังไดน้อหลายมื้อหลายเว้นฝันดีไปน้อ
เออมื้อคืนฝันว่าเขา อั่น
เป็นจั่งใดเนาะ
มามามาเอาเนื้อว่าซั้น
อืม
คันเนื้อหยังล่ะ คันเนื้อหมูบ่เอาเด้อว่าซั้น เนื้อวัวว่าซั้น คนมาเอาหลายหลาย
โอ้
ก็เลยเอาไปถุงบักใหญ่หนึ่งโอ้
เพราะว่าที่สิเฮ็ดแบบนี้
คือได้หลายแท้วะว่าซั้น
โอ้
มาหั้นบัดนี้เอิ้นน้องเอิ้นเอื้อยมาเอา มามามาเอาว่าซั้น เจ้าสิเอานำหมู่บ่ไปเอาแหมเพิ่นบ่แพงบ่บ่ว่าซั้น
โอ้สอดเข้าในนี่
แดงจึ่งครึ่งอยู่
โอ
ก็เลยว่า
แล้วก็หัก
้
โอ้ย เลขพ่อจ้ำก็สิเข้าแล้วตั่วนี่ว่าซั้น
แสดงว่าเลขเข้าเด้เนาะแม่นี่เนาะเลข
เลขเข้าแล้ว
เลขไทเฮานี่เข้าแล้วเด้นี่
เพราะว่าบัดนี้
นะ
เพิ่นก็เลยไปเรือน
เกี่ยวละ
เพิ่นก็นุ่งผ้าสรงเนาะ
ฝันน่ะ
ฝันน่ะ
เออ
ฝันคือบ่ฝันน่ะเพิ่นเห็นเพิ่นย่างมาอีหลีอยู่
นี่จั่งซี้บ่
ปู่ว่าน่ะไป
เป็นปู่แต่ว่าเพิ่นไปนำพ่อจ้ำ
จั่งซี้บ่
อืม
เที่ยวก่อนเลาก็ไปเลาหั้นไปออกทางนั้นเลขออกสิบแปด หนึ่งร้อยสามเนาะบ้านเลขที่น่ะ
อืม
มันเลยเป็นสิบแปดบัดนี้เที่ยวสองเลาไปอีก
ทาง
ไปเลาเลยว่าเลาสิไปออกทางนั้นทางเรือนเอื้อย
อืม
สิสิออกทางเรือนยายน้อยล่ะว่าซั้น
เยียบ
เพิ่นว่าน่ะ
โอ้เลาว่าน่ะ
เพิ่นว่าน่ะ
มาตอนไป
ในฝัน
สิออกประตูทางนั้นล่ะว่าซั้น
โอ้ปู่เลาว่าน่ะติ
ปู่ว่าน่ะ เอ้า เพิ่นคือสิออกทางนี้ทางนี้คือมีประตูอยู่ว่าซั้น
ครับ
เอ้า สิไปสิออกทางนี้ดอกบัดนี้ว่าซั้นว่า
ทางไหนก็
อืม
คือบ่ไปทางนี้ปู่บ่สิออกทางนี้ว่าซั้นเลาว่าน่ะ
ครับ
มีคนถามอยู่ว่าถืกนำปู่
เอ้า
อั่น
ก็เลยว่าโอ้มันสิออกบ้านเลขที่ยายนี่บ่ว่าซั้น
พ่อทองสุขอยู่แต่ว่าบ่ทันถูกหลาย
อืม
บ้านเลขที่เก้าเจ็ดเนาะ
อั่น
บ้านเลขที่เลา
โอ้บ้านเลขที่เลาเท่าใดเกาะ
ก็เลยอยากได้
เก้าสิบเจ็ด
อั่น
เก้าสิบเจ็ดติ
แนวทางนำเลาอีกว่าซั้น
บ้านเลขที่เลาเก้าเจ็ด
อืม
แล้วผู้หนึ่งว่าอยากเอาเงินไปส่งอีพ่อ
ก็เลยว่าป๊าดคันบ่อีหลีปู่บ่มาหาเดะเนาะ
อืมแม่น
อั่นบ้านเลาอยู่ไสว่าซั้น
เพราะว่าเพิ่นเที่ยวทางนี้คือพ่อจ้ำว่า
ก็เลยบอกว่าเลาอยู่บ้านหนองบัวบาน
โอ้เพิ่นเที่ยวทาง
เพราะว่า
เขาเอามาให้เลาไปบุนี่
นี้ติ
เพิ่นขึ้นวัด เพิ่นขึ้นมาวัดมา อั่น
เจ็บมืออีหลี
เพิ่นเที่ยวหากันอยู่บ่เซา
โอ้นี่ที่ทางเพิ่นไปห้อมนี่ติ
ทางอ้อมแก้วนี่ค่ะเพิ่นลงนี่เพิ่นเพิ่นเที่ยวซุมื้อเดะนี่
โอ้ห้อม
โอ้เพิ่นเที่ยวฮอมนี่
ห้อมนั่นเนาะห้อมห้อมตรงประตูวัดนั่นติเนาะ
เที่ยวหอมนี่เด้อ
ตรงเลยเนาะ
ปู่ย่าเพิ่นสิขึ้นนี่เด้อ
โอ้เพิ่นสิเที่ยวขึ้นลงไปไป
ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิแวะมาขอนสิแจ้งเพิ่นสิมาหา กว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นเพิ่นมาให้เห็นเลขคือเพิ่นมาตอนสิแจ้ง
อืม
เพิ่นสิลงไปแล้ว
โอ้เลขที่แม่นี่เห็นนั่นเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นแม่นบ่ครับ
ที่เห็นน่ะเพิ่นสิมาเห็นอยู่หม้องเดียวตลอดเลย
โอ้
เพิ่นสิขึ้นมาขอนสิแจ้งเพิ่นก็สิลงไปจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิแวะไปแล้วเพิ่นค่อยสิลงไปจั่งซี้
โอ้เพิ่นขึ้นไปพู้นแล้วตอนเพิ่นสิกลับ
เพิ่นเข้ามาวัด เพิ่นไปวัด
อืม
ทุกครั้งที่แม่นี่ เห็นตัวเลขนี่สิเห็นอยู่หม้องเดียวกันตลอดแม่นบ่
เห็นอยู่หม้องเดียวเพิ่นมาให้เห็นอยู่หม้องเดียวเพราะว่าเพิ่นลงไปขอนสิแจ้งน่ะ
โอ
เพิ่นออ้กจากวัด
ก็เวลาเดียว
เวลาเดียวเลยเพิ่นให้เห็น
แปลกเนาะ
เพิ่นให้เห็น
ปู่เพิ่นให้เวลาเดียว
เพราะว่าเพิ่นเที่ยวทางนี้เนาะเพิ่นเข้าวัดซุมื้อเดะ
จ้ะ
เช้าแลงเช้าแลงก็ขอนสิแจ้งเพิ่นก็ขึ้นมาวัดแล้วเพิ่นก็ลงไป
อืม
เพิ่นสิลงไปก่อนสิแจ้งหั้นล่ะเนาะ
อืม
เพิ่
ครับ
เพิ่นเพิ่นสิมาไหว้
นก็ได้ เพิ่นสิมาขึ้นมา
พระ
วัดแล้วเพิ่นค่อยสิลงไป
มาโบสถ์บ่ฮึหรือมาสร้าง
เพิ่นเข้าเพิ่นเข้าโบสถ์
อืม
เพิ่นขึ้นมาหมดแล้วเพิ่นหาย่างเบิ่งหมดล่ะเทิงปู่เทิงย่า
อืม
มาแล้วเพิ่นค่อยสิแวะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้เป็นลอยมาแล้วเหลียวไปสิเห็นอยู่หม้องเดียวตลอดเด้อสังเกตแล้ว
อืม
อยู่หม้องเดียวเด้อขอนสิแจ้งตีสี่นี่เพิ่นมา
อืม
เพิ่นให้เห็นเลย อืม ผู้ใดถามหาพ่อล้อมเพิ่นเซาไปแล้วเด้อจ้าเด้อ
โอ้เพิ่น
มาหาพ่อจ้ำโลดบัดนี้ผู้ใดสิไปน่ะ
เพิ่นเซาลงไปพุ่นบ่ครับ
เพิ่นเซาไปแล้ว เพิ่นยากธุระของเพิ่นนำไร่นำนาหมู่นั่นล่ะ
โอ้เลายาก
โอ้เพิ่นเริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ไปดอก
โอ้เพิ่นมาสั่งไว้แล้วติ
ผู้ใดสิไป หาพ่อล้อมก็ คันสิอยากมาหาพ่อจ้ำก็มาหาเพิ่นอยู่เรือน
ครับ
อยู่เรือนเพิ่นคันอยากไปหาเพิ่นก็ได้ พ่อล้อมน่ะ
โอ้ เพิ่นบ่ได้อยู่ดอนปู่ตาเนาะ
บ่
อ๋อ
เลามาบอกแล้วเลายาก ไปหาเพิ่นอยู่เรือนโลดผู้ใดอยากไปหาเพิ่น
ครับครับ
ไผอยากมาหาพ่อจ้ำก็มาหาอยู่เรือน
อื
หาพ่อล้อมก็มาหาอยู่เรือน
ม
คันมาหาแม่นีก็มาหาอยู่เรือนพ่อจ้ำ
อืม
<laughs> แม่นี่นี่เป็น
<laughs> สิเอาเลขก็มาเอาอยู่นี่บ่ให้ไปเอาหม้องอื่น
ครับ ครับเพราะว่าแม่
อืม
เห็นนำที่นำทางก็บ่ให้เอา
นี่ ครับ ครับเพราะว่าแม่นี่เป็นเลขาปู่เนาะ
เพิ่นบ่ให้เว้า เพิ่นบ่ให้ไปหาเว้านำทาง
ครับครับถูกต้อง
ให้มาเอาอยู่นี่ บ่อยู่นี่ก็อยู่วัดเท่านั้น
อืม
อืม
โอ้ตาล้อมเพิ่นเซาลงไปดอนตะปูแล้วติดอนปู่ตาแล้วติเพิ่นยากแรงติ
เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ไป คันบ่คันอยากไปหาเพิ่นก็ไปหาเพิ่นอยู่เรือน
ครับ
บ่รู้จักก็ถามเอาเรือนพ่อล้อมอยู่ไส
ครับ
อืม
ถามเอา ยากเพิ่นบ่ได้ไปยามไร่ยามนา
อืม
แม่นีบ่ได้ยากดอกหว่านแล้วข้าว
<laughs>
<laughs> ไปได้ตลอด <laughs>
ว่าพื้นตัวเลขนี่แม่นี่ก็เห็นสองนี่เนาะ
เห็นสองตัวเดียว ตัวใหญ่งวดนี้ก็ได้
โอ้
<laughs> สองตัวใหญ่อีกแล้ว
ตัวใหญ่เลยติ
ตัวใหญ่เลย
คนยิ้มบ่
โอ้ย พู้นแหล้วสองคนกินบ่เบิด <laughs>
<laughs> โอ้สองตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ย้านลูกหลานบ่เห็นหั้นแหล้ว
โอ้เห็นตอนสิแจ้งที่แม่นี่
วันนี้แจ้งเพิ่นขึ้นมาเพิ่นลงไปแล้วเพิ่นสิให้เห็นเลย
อืม
ทางเข้าประตูทางเข้าหน้าบ้านในเรือนสิเอาหม้องนั้นเลยเพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นอยู่หั้นตลอด
โอ้อยู่หม่องเก่าสูเทียเลยติ
อยู่หม้องเก่าตลอดบ่ได้ย้ายหม้องเลยเพิ่น เพิ่นให้เห็นอยู่หม้องเก่าตลอด
โอ้แปลกเนาะ
อยู่ประตูทางเข้าเรือนเลย เพิ่นให้เห็น
อืม ฟังเอาเด้อพี่น้องเอฟ
มันจักงวดแล้วหลายงวดแล้วหกเจ็ดงวดแล้วเนาะเพิ่นให้เห็นตลอดเลย
ซีสุผู้สุคนก็ได้ ครับ โอ้บอกเพิ่นเลขตัวเดียวแม่นี่นี่แม่นคักอีหลีเด้
เที่ยวนี้ก็จักสิแม่นบ่แม่นแหล้วก็เบิ่งไป
ครับ แต่ว่าที่ผ่านมานะจักงวดแล้วบุเจ็ดแปดงวดแล้วเด้เนาะ
พู้นแหล้วแต่สามเก้ามาพู้นสิผิดอยู่งวดหนึ่ง
ตั้งแต่งวดสามเก้ามันบ่
แม่น
โอ้มันมาผิดอยู่งวดหนึ่งที่ว่าแม่นี่เห็นแปดกับห้าบ่
แม่นเห็นแปดห้านั่นล่ะ
เห็นสองตัว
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 เห็นอยู่ในข้าวว่ามันมี
มันเห็นสองตัวมันเลยบ่แม่นเนาะ
เที่ยวเบิ่งหนึ่งอันนั้นเพิ่นให้เห็นอยู่นำคันบ่อยู่รถก็อยู่บักพร้าว
งวดบางหนึ่งเห็นอยู่เห็นอยู่รถกับมะพร้าวมันบ่
งวดเบิ่งหนึ่งน่ะ เดี๋ยวไปมันถูกตาโลด
แต่รถแม่นี่ออกดีเนาะสิบเจ็ดเนาะ
ออก
ออก
บัดนี้อั่นเพิ่นก็มาเลขออกแล้วห้ามื้อนั่นได้อาทิตย์หนึ่งพอดีก็มาเฮ็ดให้เห็น เห็นมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะ
ครับ
อืม
โอ้เห็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเห็นเลขสองนี่เนาะ
มันถูกเสาร์อาทิตย์บัดนี้วันจันทร์บัดเลขออกออกฮานอยออกลาวเนาะ
ครับ
สองหนึ่งว่าซั้น
โอ้
เจ็ดสองหนึ่งว่าซั้นหวย
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ละหวย
หนึ่ง
หนึ่งนี่ที่หวยลาวติบ่เป็นหยังเฮาเอาไปใส่ตัวใดก็ได้สองเนาะ
ลาว ก็เว้าตามที่เราเห็นล่ะ
ครับ
วิ่งเลขวิ่ง
จักแม่นบ่แม่นมันก็บ่รู้คือกัน
ครับบัดนี้แม่นี่มักเลขตัวใดบัดมักคันเฮาจับคู่
จักสิจับตัวใดเนาะคนบ่อั่นบ่ปานใดเนาะ
คิด คิดว่าในใจว่าว่าเพิ่นเจ้าของมักนะท่านซื้อเลขไปงวดนี้
จักสิ บ่ทันได้เอาแหล้ว
ว่าท่านได้หยิบจักอย่างอันบ่ลอตเตอรี่นี่ก็ได้
บ่ เพราะว่ามันอยู่นำอั่นนำปู่แล้วเลขน่ะ
อืม
สิเป็นตัวใดก็บ่รู้นำคือกัน
ครับเลข
ความ
แต่ว่า
อยู่
รู้สึกว่าอยู่น้ำปูแม่นบ่
อยู่ในนำเพิ่น อยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
อืมความรู้สึกว่าอยู่นำปู่คักแล้วติ
อยู่นำอยู่นำเพิ่นมาตลอดแต่ว่าเพิ่นให้ตัวเดียวเป็นแนวทางซื่อซื่อเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็บ่ให้เห็นเบิดซุตัวนั่นล่ะ
โอ้ให้ตัวเดียวนี่ก็คักแล้วเว้ยถูกซุงวดเว้ย เจ็ดแปดงวดเนาะ
ก็บ่รู้ว่ามันสิออกเนาะคันรู้ว่ามันออกนี่เอา
อืม
เอาตัวนั้นตัวนี้ใส่ซั้นล่ะเนาะ
<laughs>
มันบ่บอกคนดี
เอ้ยมันบ่ได้รู้จักว่ามันสิออกเดะคันบอกจั่งซี้ก็คิดนำก้นเดะมันแม่น
อืม แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เห็นเนาะ
จักมันแม่นบ่แม่นแหล้วว่าซั้นเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง แต่ว่าแนวทางก็ถูกทุกงวดเดะคันตัวเดียว
ก็คิดนำก้นล่ะคือเก่าเด้อ
<laughs> แม่นี่เราคิดมาก
ว่าเป็นหยัง ย้านก็ว่าโอ๊ยบ่ถูกก็คิดนำก้นว่าย้านมันเพิ่นว่าให้เนาะ
ครับ บ่เป็นหยังครับเราบ่ได้ว่า
ว่าเราก็บ่รู้คือกัน
เราบ่ได้ว่ามันสิถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้เราให้ไว้
เป็นแนวทางว่าจักสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
เป็นแนวทาง เพราะว่าเราเห็นจั่งซี้ครับ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ผู้ใดเพิ่น
บ่มักก็บ่ซื้อตั่ว
เพิ่นมักนำ เอ้า ได้สองแล้วล่ะว่าซั้น เพิ่นสิเอาไปใส่ตัวใดก็ อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เป็นสิทธิของเพิ่น
ฝันดีมันสิบ่เข้าอยู่บ่เลขพ่อเรานั่น
ฝันดีตลอดแม่นบ่แม่
เอาฝันจั่ง
บ่
นีแต่เก่า
ใดก็แม่นี่
บ่เคยฝันจักเที่ย
จ้า
แต่ว่าหั้นรู้รู้ว่าเลขอยู่นำเพิ่นอยู่
อืม
แต่ฝันเห็นว่าเขาเอิ้นไปเอาเนื้อน่ะเมื่อคืนก็เลยไป
โอ้ ในฝันน่ะติ
มาเอาบ่แม่นเนื้อหมูดอกเนื้อวัวว่าซั้น
อ้าว
อืม
คันเนื้อหมูบ่เอาเด้อว่าซั้นเนื้อวัวนี่แดงครึ่งกะละมังบักใหญ่
ครับ เอาบ่ล่ะแม่นีเอาบ่
เอาจักไผเป็นไผเอาเบิด
โอ้
โอ้ แสดงว่าถูกคักแล้วเลขเรา
เอิ้นหมู่มาเอาบัดนี้น่ะจักมันสิเป็นตัวใดล่ะแต่ว่าเลขอยู่นำปู่หั้นล่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ครับ
โอ้คือฝันดีแท้น้อแม่นี่บัดนี้
บ่เคยฝันจักเที่ยเดะ
ลอตเตอรี่ก็มาเลยผู้นี้ฝันผู้นี้ลอตเตอรี่ก็มา
พอดีฝันแต่ก่อนนี่เพิ่นให้เห็นเลขแล้วสิบ่ฝันจักเที่ยเนาะเดี๋ยวนี้โลดฝัน
เออ
ฝันว่าได้เนื้อ
ได้เนื้อเทิงปู่ไปหาอยู่เรือนพู้น
โอ้ปู่ก็ไปหาอีก
อืม
ไปแล้วเพิ่นไปบ่ออกประตูทางเก่าว่าเพิ่นไปออกทางเรือนเอื้อย
โอ้ อืม
สิออกทางนี้ดอกเที่ยวนี้ว่าซั้นเลาว่าเนาะ
โอ้สิออกทางนี้ดอกเที่ยวนี่
อือสิออกประตูทางนั้น
ที่ไป
บ้านเลขที่พัน
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดบ้านเลขที่ของอัน
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเอฟ
เคยเว้าสู่อั่น พศฟังอยู่
ซี
ครับบ้านเลขที่ของพี่สาวแม่นี่เนาะเก้าเจ็ดครับ
ว่า เก้าเจ็ด
เอา
เว้าสู่แม่นวลฟังอยู่เดะมื้อนั้นแต่ว่าบ่ได้ออกคลิป
จ้าจ้า
ครับ
ดอก
เอากับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่นี่หลายๆเด้อครับ
เว้าให้
เด้อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี แม่นี่ฝัน ฝันได้ หรือเราเราเห็นนั่นล่ะ เราเห็นเป็นตัวใหญ่ข้างย่างว่าซั่นแล้วว่า เลขตัวเดียวของแม่นี่เลขสองเด้อค่ะ ฝันว่าปู่ให้เห็นสอง เวลาออก จากบ้านเลาไป บ่ออกทางเก่าดอกว่าซั่นเลาว่า บ่ออกทางเก่าดอกเด้อว่าซั่นเพิ่นหลุดออกไปทางบ้านพี่สาวเลาพู้น ออกไปทางนั้นบ้านเลขที่พี่สาวเลาพันเก้าเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ ของพี่สาวของแม่นี่ เก้าเจ็ด ปู่ออกทางบ้านเลขที่เก้าเจ็ดค่ะ แล้วซึ่งแม่นี่เพิ่นก็ฝันดีฝันว่าได้เนื้อ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือความฝันหรือเลขตัวเดียวแม่นี่ แม่นี่แล้วก็ได้แบบนี้ล่ะ คันมักคันชอบก็เอาไปลงทุนเบิงหาตัวที่มักมาใส่เด้อค่ะเลขตัวเดียวของแม่นี่เลขสอง หาตัวเดียวหาตัวที่มักมาใส่ ว่า เอฟ ซี ทุกท่านมีเลขในใจตัวใดเนาะค่ะ ก็หามาประกบใส่คู่กันจับคู่กันกับเลขแม่นี่เด้อค่ะ ค่ะคัน สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะคันมักคันชอบก็หามาใส่ หาตัวเลขตัวเดียวมาใส่กันครับกับของแม่นี่เพราะว่าเลขแม่นี่บ่เคยพลาดจักเทื่อคันแล้วเราเห็นเป็นเลขตัวเดียวเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่สิถึงนี้เนาะค่ะในวันหวยออก ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องในเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ